สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ยังอยู่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าจ้ะ
นี่ครับเบิ่งงัวขุนงัวขุน
อ้าย เออ มาเบิ่งงัวอ้ายอ้ายเพิ่นก็ สิมีรายได้จากการเลี้ยงงัวล่ะจ้ะซื้องัวมาเลี้ยง
นี่คือหัวอาหารงัวนี่คือหัวอาหารงัว
อืม หัวอาหาร เลี้ยง งัวจักโตอ้ายนี่
มีสามสามตัว
สามโต อู้คือสีงามแท้ตัวนี้ แม่ต้อยก็บ่ค่อยรู้เรื่องงัวเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็ก็เจ้าของอยากเลี้ยงนั่นนะก็เลยมาเบิ่งมาแวะเบิ่งนำอ้าย งัวผู้ตัวนี้
ส่วนมากสินักหัวอาหารกับงัวนี่
อืม
กินหัวอาหารไงไว้
หัวอาหารใหญ่ไว้
เอาพวกอยากได้
ก็คือ คือเขาเอิ้นงัวขุนบ่แนวนี้
งัวขุนนี่แหละงัวขุน
โอ้ สิซื้องัวจั่งใดมา เลี้ยงวิธีเลือกซื้อ งัวน้อยบ่
งัวน้อยเอาซื้องัวน้อยมา
อืม
ซื้อมานี่บ่มีขาดทุน
ซื้อมาเลี้ยงโดนปานใดบาดนี้คือว่าเราซื้อมาเลี้ยงได้กำไรแหน่เราก็เอาจั่งซี้บ่
กำไรนี่ก็เอาสองมือสามมือเขาก็ได้กำไรสองสามพันก็เอา
ว่าแต่ว่าแต่มีคนมาซื้อต่อ
ถึงว่า ว่าแต่มีคนซื้อต่อแต่บ่ขาดทุนแต่ถ้าเลี้ยงเดือนหนึ่งนี่กำไรก็สิหลาย
โอ
เพราะว่ามันสิให้ญ่ไว้มันกินหัวอาหาร
อืมอืมอืม
เราบ่ต้องเปลืองหญ้าเปลืองเฟืองมันเด้
โอ้ นี่คือการ เอามาขากำไรเลยเนาะ
ขายกำไร
โอ้
มีการขายกำไร
เอ๊ะเลี้ยงเลี้ยงงัวแนวนี้ก็ดีพี่น้อง
มีการขายกำไร
ซื้อมาขายไปจั่งซี้เนาะ
ซื้อมาขายไป
โอ
สองมือ้สามมือได้พันสองพันก็โอเค
เออพอได้ใช้ได้เนาะ
แม่น
นี่คือทางนี้สิบ่มีอาชีพรับจ้างคือทางบ้านเราเนาะ
แม่นแม่นเงินเงินหมุนเวียนเงินหมุนเวียน
อ๋อเงินพอได้ใช้หมุนเวียนจ้ะพี่น้อง ก็สิบ่ได้ประจำอยู่คอกเลยงัวก็ได้
บ่ เดือนหนึ่งสิหมุนอยู่สามรอบสี่รอบ
โอ้ ได้เงินมาก็ไปซื้อตัวใหม่มา
แม่น
อืม เข้าท่าอยู่ตัวละนี่
กำไร
ถ้าสมมุติเราเลี้ยงสองสามเดือนจั่งซี้กำไรมันสิหลายเติบบ่อ้าย
หลายหลายกำไรหลาย
โอ้ ถูกตัวละห้าหกพันบ่
ได้อยู่ประมาณห้าหกพันตัวหนึ่ง สองสามเดือน
อืม สองสามเดือน
เขาก็มีหญ้าปลูกหญ้าไปเสริมนำ
โอ้ รอบรอบข้างนี่ก็สิ
รอบๆข้างปลูกหญ้าไปเสริม
ปลูกหญ้าไว้เด้อพี่น้อง
ปลูกหญ้าไปเสริม
โอ้ ปลูกหญ้าไว้เสริมก็สิกินเฟืองนำเนาะ
เรื่องกินหญ้าครับ
กินเฟืองกินหัวอาหารนำเพิ่นตื่น งามแรงจ้ะ งัวสีนี่ก็งามอยู่เด้อนี่
แป๊บเดียวก็ได้ขายแล้วนี่แล้วก็จะปล่อยมาใหม่รุ่นนี้มาใหม่
อืม โอ้
ปล่อยไปหันสามสี่ตัวนี่มาใหม่
โอ้ ปล่อยออกใหม่เรื่อยแล้วก็หามาใหม่ หามานำจั่งใด นำบ่อนงัวบ่หรือนำหมู่บ้านเรา
น้ำบ้านน้ำบอนแน่
โอ
น้ำบ้าน้แน่
นำตลาดเด้อพี่น้อง คำว่าบ่อนคือตลาดงัวเนาะอ้ายเนาะ
ตลาด แมนแมนแมน
ราคางัวช่วงนี้เป็นจั่งใดแพงบ่
แพงแพงช่วงนี้
แพง
ว่างัวแพงราคางัวขึ้น
โอ้ ราคางัวขึ้น
แต่ว่าก็บ่ขาดทุน
แต่ว่าก็บ่ขาดทุน ก็คืองัวนี่เฮาดีหม้องหนึ่งแม่นบ่เฮาเว้าราคาเองได้เนาะ
แม่นบ่เฮาบ่คือขายข้าวเด้
อืม
นี่ขายงัวบ่คือขายข้าว
ถ้าเฮาพอใจได้ว่าราคาส่ำนี้เฮาจั่งขายเนาะ
แม่น แม่น
โอ
เฮาซื้อมา
้
สี่มื้อห้ามื้อได้สองพันเราก็เอามื้อละ
อืม
เจ็ดแปดร้อยโอเคแล้ว
โอ้
นี่คืองัวขุน
เฮาก็บ่ทันได้เปลืองหัวอาหารพอปานใดเนาะ
แม่นแม่นนี่คืองัว
ก็สิเป็นอาหารจั่งใดแหน่อ้ายนี่ซื้อมานี่ จั่งซี้เนาะ
แม่น
อืม บ่ได้สมอิหยังอีกบ่
บ่บ่บ่
โอ้ นี่พี่น้อง
อาหารสำเร็จ
อืมอาหารสำเร็จจ้ะ เอาไปเทให้กินดีปานหยัง อืม แล้วก็สิมีเฟืองให้เพิ่น
แม่นเครื่อง
ยำแหน่
แม่นแม่มีหญ้าแน่
หญ้าเสริมไปแหน่จ้ะ
แม่น
ก็สิเลี้ยงขังคอกอยู่เลยแม่นบ่สำหรับงัวขุนนี่
ตลอดบ่ได้ออกจากคอก
โอ
อยู่นี่เลย้ เปิดน้ำทิ้งไว้แล้วก็แล้ว
อืม
ง่ายบ่ได้ไป
เปิดน้ำใส่อันนี้ไว้เนาะมีอ่างบ่
แม่นมีอ่างบ่ได้ตากแดดตากฝนยาก
โอ้ นี่พี่น้อง คอกก็บ่ใหญ่ ส่ำกันกับข้อยเฮ็ดนั่นล่ะอยู่เรือนนี่
คืองัวหมุนเวียน
ไอ้แดง เออก็สิเฮ็ดเทิบมาทางหน้าให้มันอีกก่อออกมาอีกสามต้นคือกัน อืม
อ้า
ก็สิมี รายได้หมุนเวียนอยู่เลยเนาะ
แม่น
สำหรับผู้ที่ มีทุนแหน่จักหน่อยเนาะอ้ายเนาะที่แรก
ทุนมีทุนแน่
เริ่มต้นก็เฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดคอกก็สิ คือของข้อยอยู่เรือนก็ใช้วัสดุถูกแหน่ก็หมื่นหนึ่ง
อ่า
อันนี้อ้ายเพิ่นก็มีไม้เองเนาะ
แม่น
ก็สิได้ซื้อสังกะสีกับเสากับค่าสร้างพี่น้อง วางสองหมื่นถ้าเฮ็ดใหญ่ๆส่ำนี่ก็สิเบิดวางสองสามหมื่นเนาะ
เออมันสิมีช่วงค่าเช่าค่าสี
อืม อืม
ไม่หาเอง
ไม้หาเอาเอง ก็สิมีคอกเฮ็ดคอกมันนี่ล่ะไม้ ล้อมไว้ดีๆอย่างดี
อืม
บ่ได้ล่ามเสือกหยังเนาะ
บ่ปล่อยเลย
ถ้าถ้าล่ามมันสิคองย้านมันตายแม่นบ่อ้าย
แม่นแม่นแม่น
เห็นลางคอกเพิ่นว่างัวของตายคาคอกก็มีได้พี่น้องต้องระวังจ้ะ
อันนี้ก็ปล่อยเลยแบบคือคนมาแล้วเฮาได้ราคาแน่ สองสามพันเราก็ปล่อย
โอ้
แบบว่าเฮาเลี้ยงหมุนเอากำไรนิดๆหน่อยๆ
อืม บ่หวังหลาย
บ่หวังหลาย
เออ
แต่มันได้ตลอด
แต่มันได้ตลอด นี่คือ เลี้ยงวัวแบบพอเพียงพี่น้อง
แม่นพอเพียง
<laughs> พอเพียงกำไรเอาบ่หลาย เอาพอได้ค่ากับข้าวเฮา
แม่นพออยู่ได้
บ่ขาดทุนแน่นอนหลายเนาะ
บ่บ่ขาดทุนบ่ขาดทุน เอ้บ่ขาดทุน
อืม ก็อยากให้แนะนำแหน่ว่าควรสิเลี้ยงจักโตสำหรับมือใหม่เฮา
มือใหม่ก็จักเริ่มใหม่ก็จักสองโตหรือสามโตนี่ล่ะ
สิสิพอดีแม่นบ่
อืมสิพอดีเฮาสิเลี้ยงหลายหลายก็บ่ทุนมันต้องลงทุนหลาย
อืม ต่อโตนี่สมมุติว่าเราเอางัวน้อยมาขุนอ้ายหว่างสามเดือนนี่ สิได้ขายนี่ต้องต้องเริ่มวางโตโตส่ำใดงัวอายุอายุประมาณส่ำใด
มันปีกว่านี่มันก็ได้แล้วถ้ามันออกนมมาก็เลี้ยงได้แล้วก็ขุนมาขุนได้แล้ว
บ่ มัน มันปานมแม่
แม่น
ออกนม
มามาขุนได้แล้วอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันสิเลี้ยงง่ายมันสิกินหัวอาหารง่าย
งัวปีกว่า อืม
กินหัวอาหารไวแล้วก็มันสิใหญ่ไวกินหัวอาหารสิใหญ่ไวเลย
จ้ะ โอ
นี่บ่ต้องกินหญ้ากินหยังหยังบ่มีบ่บ่มีดูก
้ อืมอืม
สังเกตงัว
อ้วนเนาะ
งัวงัวกินหัวอาหารบ่มีบ่มีแนมบ่เห็นดูกเด้
โอ้
ไปกินถือหัวอาหารบ่มีดูก
อืมอืม
ราคานี่ก็สิหลายนี่
เออ
มันโตงามเลย
ช่วงนี้ราคาก็ดีเนาะงัวเนาะ
แม่นแม่น
เห็นหลายๆช่องเพิ่นลงราคาดีพี่น้อง สำหรับงัว เห็นหลายๆคนเพิ่นก็แนะนำอยู่
อืม
ว่าให้เอางัวเถิกแม่นบ่อ้ายมาเลี้ยง
แม่นมีแต่งัวเถิก
นี่เพิ่นก็สิมีแต่งัวเถิกเด้อพี่น้องที่มาขุนมันมันสิใหญ่ไวแม่นบ่
แม่น เพราะว่ามันมันสิใหญ่ไวใหญ่ไวกว่างัวแม่
อืม
สัง
มันสิขึ้นไวใหญ่ไว
สังเกตเบิ่งมันมันมันสิกลมเลยเด้อ้วนหลังกลมห้ลังเปเลยสิบ่มีเห็นดูกเห็นเดี่ยวเด้ขนาดงัว
โอ เออสิเป็นงัวกลางแม่นบ่อ้ายนี่
แม่นแม่นแม่นงัว
งัวกลางๆเนาะ
งัวกลางๆบ่แม่น
อืม
ไทยก็บ่แม่นไทยแท้นะ
อืม
สิใหญ่ก็บ่ใหญ่แท้มันเป็นงัวกลางๆ
โอ้ คือตลาดเพิ่นนิยมบ่
แม่นแม่น
งัวงัวแบบนี้
จั่งซี้แหละครับพิมพ์นิยมเขาเลี้ยงงัว
เออ พิมพ์นิยมเนาะ สีก็ถือว่างามอยู่พี่น้องเขาเอิ้นสีหยังบุแนวนี่
อืม
สีดำก็บ่แม่น ปลูกหญ้าไว้รอบๆข้างจ้ะ หลายเติบอยู่ หญ้านำกันหน้าแน่เนาะ
แม่น
เกี่ยวมาให้ ก็เป็นอาชีพเสริมอยู่หลังบ้านจ้ะพี่น้องก็พอได้ใช้ เป็น ก็ไคกว่าซื้องัวแม่มาแม่นบ่
แม่น ซื้องัวมาเลี้ยงเป็นปีใครโอ้เลี้ยงเป็นปีเด้
อืม
อันนั้นเราได้ปีละลูก
ปีละลูก
แม่นอันนี้เราเราเลี้ยงเราเลี้ยงเราขายเราเลี้ยงเราขาย
อืมอืม
เออหรือเบิ่งงัวขุนถ้าเราเลี้ยงซั่นน่ะมัน หมดปีมันจั่งสิลูกตัวหนึ่ง
โอ้ เบิดปีได้ลูกตัวหนึ่งปีหนึ่งนี่พอขายบ่บัดนี้
แม่นก็ลูกมันอีกปีหนึ่งมันก็อย่างนั้นก็ได้หมื่นหนึ่งเท่านั้นล่ะบ่คือ้เราหมุนจั่งซี้เราหมุนจั่งซี้มันสิได้หลาย
โอ นี่คือข้อดีของการเลี้ยงงัวขุน
แม่นแม่น
งัวเถิกพร้อม
แม่น
งัวเถิกคืองัวผู้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นงัวมีราคางัวเถิก
อืม งัวมีราคางัวเถิก
คือเราเลี้ยงงัวบ้านก็ได้ตัวหนึ่งปีหนึ่งลูกตัวหนึ่งก็ต้องอีกสองปีจั่งสิได้ขายลูกมันอีก ก็หมื่นกว่าบาทถึงสองหมื่น
อืม อืมอืม
อันนี้เรามาหมุนปีหนึ่งเราขายมันบ่กี่เที่ยวบ่จักกี่เที่ยวเดะ
โอ้
ก็คือคนมาซื้อเราก็สองสามมื้อเราปล่อยก็ได้เงินสองเดือนสามเดือนปล่อยก็ได้
อืม
มันสิได้ขายหลายรอบ
โอ้ ข้อดีของการเลี้ยงงัวขุนพี่น้อง อ้วนไวใหญ่ไวเอางัวน้อยมาเลี้ยง
อันนี้น่ะมาเลี้ยง
สามเดือนก็กำไรอย่างบ่ได้ก็ห้าพันน้อยเนาะ
ได้แล้วโอ้ได้แล้วสี่ห้าแม่นสี่ห้าพันได้แล้ว
ต่อโตพี่น้อง นี่คือสมมุติว่าเราเลี้ยงไว้ค้างไว้สามเดือนนี่พี่น้องมันก็สิขึ้นราคาอยู่ ราคาก็สิได้เพิ่มอีกประมาณห้าพันเนาะ
แม่นแม่นเบิ่งหนังนี่อ้วนบ่นี่อ้วนบ่นี่
ขั้นต่ำโอ้ อ้วนแห้ง <laughs>
บ่ห่วงเรื่องวัว
เออ
หัวอาหารข้าวเดียว
งัวเถิกราคามันก็สิถูกกว่างัวแม่แม่นบ่
อืมแพงกว่าอยู่เด้เนื้อมันหลายแม่น
แพง บ่
แม่นแม่นถ้างัวขุนงัวถึกมันจะแพงอยู่
โอ้เขาสิเอาไป เป็นงัวเนื้อบ่อ้าย
แม่นแม่น
อืม ก็บ่ทันรู้เรื่องงัวปานใดเด้อพี่น้องก็อยากอยาก อยากเรียนรู้นะเจ้าของก็อยาก
อืม
อยากซื้อมาเลี้ยง
ยายาบ่ต้องหัวอาหาร
ก็
ยาน้อยๆหัวอาหารหลายๆอ้วนใหญ่ไว
อืมก็ถือว่าคุ้มอยู่
คุ้มคุ้ม
มื้อหนึ่งให้จักเทื่อก่อนนี่
ให้สองเทื่อเท่านั้นเช้ากับแลง
สองเทื่อเช้ากับแลงกลางเว็นเพิ่นก็เล็ม
แม่น เล่มเลยล่ะหญ้าเล่มเฟือง
เล็มเฟืองเนาะ เล็มเฟืองเล็มหญ้า โอ้เขาทาสามโตขั้นต่ำสองโตสามโตแล้วแต่ทุนเนาะ
แม่จะพูด
ถ้ามีทุนหลายมันก็สิ สามเดือนเราก็สิได้ ห่วยสามโต ก็สิได้หมื่นห้าตกเดือนละ บ่บ่ตีเป็นเดือนดอกเนาะ
คือเฮาแบบว่า
คือเราซื้อมาขายไปจั่งซี้ก็ได้อืม
แม่นคือเฮาบ่เฮาบ่อยู่พอเดือนเฮาขายก็ได้
อืม
มาจะเกิดว่าเขาซื้อมาจักสองหมื่นจังซี่นี่อยู่จักมื้อสองมื้อเขามาให้สองหมื่นสอง สองหมื่นสามเฮาก็ขาย
โอ้
เฮาก็ได้กำไรสามพันจังซั่นเฮาก็
ก็บ่เปลืองท่านเปลืองหัวอาหารพอสามโลซ้ำ
แม่นแม่นเฮาก็ไปซื้อมาอีกราคาต่ำมาอีกสูงกว่านั้นอีกก็ได้
โอ้ เออ
ขายไปอีกสองสามมื้อมาคนมาให้ก็ สองสามพันก็ขาย
อืม
หาเงินบ่ได้ในบ้านทั้งมื้อละพันสองพันบ่ได้เลย
บ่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 ได้ <laughs> นี่ก็พอได้ใช้
อืม
<laughs> ก็ถือว่าไคแหน่อยู่จ้ะพี่น้องเลี้ยงวัวขุนเนาะก็อยากแนะนำอยู่เจ้าของก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะแบบอ้ายแนะนำนี่ล่ะจ้ะก็เลยได้เฮ็ดคอกไว้อ้ายแล้วว่าพอได้ใช้อยู่จ้ะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมเด้อ ขอบคุณไอ้แดงหลายๆจ้ะอ้ายข้อยนี่ล่ะพี่น้อง
ครับผมครับผม
เดี๋ยวสิเมื่อแล้วล่ะ
อ่า
ไว้เมื่อล่ะขอบคุณ พี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะมืดฟ้ามัวฝนมาแล้ว สวัสดีจ้ะ